ดีเจวิวอ่างทอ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 ง
เยี่ยมตัวนะฮะ ปล่อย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  ใช่ว่าทุกปลั๊กจะมีไฟ ใช่ว่าทุกหัวใจอ่ะจะมีรักเว้ย โอ้ยไม่โคตรเจ็บเลยว่ะ เอวเราอ่ะก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยอยากถามว่ะอันนี้มวยไทยหรือมวยปั้มวะ ปล่อยปล่อยปล่อย